อ๊บ อ๊บ เขาจะได้ทั้งยาวพี่น้อง หัวเขาจะยาวมาก <laughs> สอง สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับผม วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาถอนมันพี่น้อง อ่าถอนมันปลูกแบบที่สองเนาะ ปลูกขุดปลูกแบบที่สองทั้งหลังหล่องพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนว่า หัวจะสวยบอนะครับ ก่อนจะเขาไปเบิ่งเขาไปถอนมันนะครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ หรือว่า กดติดตามนี่แหละนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะพี่น้องกิ้งๆ ถ้าผมลงวิดีโอใหม่ไปนะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้พ่อพี่น้องบ่พลาดคลิปต่างๆ ที่ผมลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเนอะ นะครับ ผม เอาบ่ต้องเว้าหยังกันหลายครับ ไปลุยเบิ่งข้างในกันเลยครับพี่น้อง ถอนมันเลย มา พอนี่ก็อะไรอึ๊บหน่อยน้อยนี่ อึ๊บ ขาดจังวะ อืม อืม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  นี่พี่น้อง อืม อ้อ พี่น้อง ไอ้ไอ้มันเป็นมันเกษตรศาสตร์หาศูนย์เลยพี่น้อง นี่เขาปลูกนอนพี่น้อง ปลูกนอนได้สองฟังเบิ้งคักบ่เบิ้งคักบ่ นี่ ตอนนี้อายุแปดเดือนเต็มพี่น้องแปดเดือนเต็มเนาะ ครับสวยครับผม ปลูกแบบนอนเนอะ นี่ นี่ นอนแบบนี้ครับ อ่า ตรงนี้เป็นทงหน้าเก่าพี่น้อง ทงหน้าหน้าโน่นเนาะเคลื่อนหน้าโคก ถ้าเป็น อายกลองตามพี่น้อง อายกลองตามมันจะเน่าไปแล้วนะครับ สามหลักเดือนปลายเดือนมิถุนาจะได้ถอนแล้วเนาะ ปีนี้ก็ ให้เสียกากมายกให้พี่น้องยกลองใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเบิ้งข้อดีข้อเสียของมันว่า อ่ายกลองใหญ่ มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ปึ๊บ จะได้ผลดีบ่เนาะพี่น้อง ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เขาจะได้ทั้งยาวพี่น้อง หัวเขาจะยาวมาก <laughs> สอง เอ้ยอ้องอึ๊บอืม <laughs> ปลูกแบบนอนพี่น้อง ว่าสวยอยู่ หัวสวยอยู่ ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้เบิงเบิงพันธุ์อื่น เบิงเบิงพันธุ์อื่นพี่น้อง มามาเบิงตัวนี้ พี่น้องอีกพันธุ์หนึ่งเด้อ อีกพันธุ์หนึ่งที่เราปลูกผสม ปลูกทดลองมาโอ้ย ทดลองผสมเบิงในแปลงครับผม เขาคือจะบ่ถือดินดินแปลงนี่พี่น้อง คือจะบ่ถือดินแปลงนี่ครับ หัวบ่ค่อยสวยเลย เดี๋ยวลองเบิ่งอีกเงาหนึง นี่เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่บ่แม่นเกษตรศาสตร์หาศูนย์เนาะ นี่พี่น้อง ที่ลักษณะนี่
อันนี้พันธุ์หยัง แชมป์บ่
น่าจะเป็นแชมป์นะน่าจะเป็นแชมป์ ได้อยู่ได้อยู่แต่แต่กับบ่ทอเกษตรเนาะ บ่ทอเกษตร มาเบิ่งเกษตรศาสตร์อีกเงาหนึง เกษตรศาสตร์เงานี้ เกษตรศาสตร์เขาที่ได้คุ้มดกพี่น้อง แห้งปลูกแบบนี้แล้วแห้งแห้งดก เนี่ย แต่มันบ่เสมอไปเลยพี่น้องเพราะว่า ดินบ้านผมมันอาจจะถือกับเกษตรศาสตร์หาศูนย์นี่ก็ได้ นะครับ ดินบ้านพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามันถือ กับพันธุ์ใดเนาะก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งพี่น้อง ผมก็ว่ามันก็ถ้าเป็นบ้านผมก็ว่าโอเคอยู่เด้อ นะครับเงาใหญ่อยู่นะครับ พี่น้อง เอ่อมันอัน ที่ตามพี่น้อง ก็ ทุกปีมันจะแฉะเนาะแต่เดือนประมาณปลายเดือนมิถุนา ต้นกรกฎาเลยถอนแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็ถือว่ายกหลองใหญ่ทดลองเบิ่งกันปีแรกพี่น้อง ลองเบิ่งปีแรกไอเอา รถเทียกากเนาะ รถไถฟอร์ดหกพันหกร้อยสิบนะครับ ยกหลองเดียวพี่น้องยกที่ละหลองก็เป็นหลองใหญ่เนาะสูง ขนาดฝนตกใส่มันมันยังเหลือสูงอยู่พี่น้องเหลือแค่หัวเข่าอยู่เนาะ ประมาณหัวเข่าอยู่ นะครับผม แล้วก็ สรุปแล้วนะครับที่ตำนะครับที่ตำประมาณเนี้ยประมาณหน้าโคกเขานี่แหละนะครับ ยกรองใหญ่ดีครับ ดีมากๆเลยนะครับ แต่ดูว่าดูว่าต้นมันมันจะห่างหน่อยพี่น้อง ต้นมันมันห่างหน่อยอายุมันบ่หลายเนาะอายุแค่แปดเดือนเนาะ นะครับผม ลบแล้วก็หัวสวย อันผมทดลองเบิ้งพี่น้อง ผมทดลองเอาเอาเอ่อหมองที่มันบ่เกิดเนาะ หมองที่มันเกิดผมลองเอาสอมเบิ้ง สอมด้วยเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนาะ เนี่ย ดกพี่น้องดกดีขนาด นะครับแต่หัวบ่ใหญ่เนาะก็เป็นมั่นสอมพี่น้อง แต่จะเป็นมั่นปลูกจะออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ สวยนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับผม แล้วละพี่น้อง ก็
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> อันคำ เกือบคำพี่น้อง เกือบหาโมงไปครับ มั่นหน้าแล้วพี่น้องเนาะ แต่แต่ปีนี้ผมบอบวานเข่าหรอกครับ ผมจะบวานเข่าหรอกเพราะมันลาแล้วเนาะ วานเข่ากับ เป็นหน้ากระเทือนพี่น้อง หน้ากระเทือน ตอนแรกกะว่าสิถอนให้ตกนาเลย ไปเบิ่งแล้วมันบ่แฉะพี่น้องหลองมันใหญ่มันบ่แฉะเนาะ ผมก็เลย เอาแค่นี้พ่อครับพี่น้อง มันมันกำลังใหญ่เนาะแปดเดือนกว่า มันมันกำลังใหญ่ นะครับ ตอนแรกว่าสิเอาสักไรกลัวพี่น้อง ก็เลยถอนหม่องละแสกหม่องละน้อยสองน้อยก็เลยได้สัก สามงานเนาะพี่น้อง มื้ออื่นถ้าแม่นบ่มีอุปสรรคพี่น้อง ถ้าบ่มีอุปสรรคถ้าฝนบ่ตกมื้ออื่นผมก็สิมาขึ้นก็สิลงวิดีโอให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม พี่น้องที่รับชมวิดีโอของสบายใจไทยบ้านเด้อ ถ้าแม่นมีความคิดเห็นจังไดพี่น้อง ก็มาคอมเมนต์นะครับลงใต้วิดีโอพี่น้อง พี่น้อง คิดเห็นจังไดกับวิดีโอนี้นะครับผมนะครับ ยินดีตอบนะครับทุกท่านนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง นะครับผม สำหรับช่วงท้ายวิดีโอนี้พี่น้องนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับผมเพื่อจะแจ้งเตือนเนาะ พอผมลงวิดีโอไปกับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ รับชมวิดีโอผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม